Ideaมาแล้วจ้า
เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเรามีนะครับผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่นสองนะครับต้องขอต้อนรับมิสแองเจิลของเรานะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
ค่ะ
จริงๆมิสแองเจิลเนี่ยเคยมา รายการของเราแล้ว
ค่ะ
เออ ไม่ต้องรีบพูด
อ๋อ
นะฮะ
รีบไปไหน
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วไม่ตื่นเต้น
ค่ะ
ค่ะ
ไง
ตื่นเต้นจะดูดวงใช่ไหมก็เลยตื่นเต้น
อยากให้มิสแองเจิลดูดวงให้เราด้วย
อ่าฮะ
จะดูเกี่ยวกับอะไรคะความรักอะคะ
ไม่ใช่ครับดูหน้าที่การงานดีกว่าครับ
ค่ะ
อ๋อ ว่าคนที่เขาไปแล้วจะกลับมาไหม
ดูดูมากๆมันเวิ้นเวอร์ไหมดู
แต่ว่ามาครั้งนี้ดูสัมผัสเขาจะดูใส
ดูเยอะ
ดูใส
ๆอ๋อเหรอเขาจะแล้วมี
เหรอฮะ
ๆอ่าเหมือนกับว่าแบบว่ามีงานนะ
ของเหรอคะ เขาจะแล้วโดนของเหรอ
ๆอืม
อะไรนะครับ
เหมือนจะมีงานเข้า
มีงาน อ๋อมี
โอ้ผม
มานะ
ผมตอนนี้ยุ่งวุ่นวายมากเลยครับ
นี
อ่าใช่งานจะเยอะ
่ ค่ะ อ่าแล้วหนูอะ
ครับผม
ค่ะ
คะ คุณบอก นี่หัวเราะแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรแน่เลย
<laughs>
อันเนี้ยอันเนี้ยโดนของ
อะ
อันนี้เคยเจอแล้วครั้งหนึ่งใช่ป่ะตอนนั้น
ยังไม่เคย
ไม่ไม่เคยฮะ
เคยมาไหม
ค่ะ
เหรอเหรอ
คะอ๋อ
ยังไม่
เหรอ
ยังเห
เคย
ตอนนั้นยังเป็นพี่อุ๋ยอยู่
รอคะ อ
เหรอ
นะฮะใช่
ื ม
อุ๊ยอุ๊ยขาวขึ้น
<laughs> เอาเลยไหมคะ
<laughs> อ่า
เอาเลยครับผม
เอาเลย
อ่าเราดูถามเทคนิคการดูของอาจารย์ก่อนดี
อันนี้ ค่ะ
อ่าเอาเป็นเทคนิคไงบ้าง
กว่าค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของไพ่ไพ่ทาโร่ที่ไม่ธรรมดา
ครับผม
อืม
เพราะว่าเราจะดูในเรื่องของระบบธาตุระบบพลังงานธาตุจากไพ่
อือฮึ
หน้าไพ่แล้วก็
ค่ะ
เราจะสามารถดูให้ลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึกนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
จิตใต้สำนึก
<laughs> ดังนั้นคือนอกจากเราจะทำนายได้อย่างแม่นยำก็คือจะต้องรักษาได้ด้วย
ครับ อ๋
อ
จะเป็นแบบนั้น
อ
ืม
รักษาเลย
รักษาเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ผม
จริงๆไม่ต้องรักษาดูแบบว่าไปได้นะ
ค่ะไปได้
จริงเหรอครับ
<laughs> อะไรไปได้
ไปได้หรือไปได้เรื่อยๆ
<laughs> ค่ะอือ
อ่ะ
ให้ไพ่ดูให้อีกทีได้ไหมครับ
หือ
จะดูอะไร
ได้ถามว่าอะไร
อธิษฐานยังไง
ผมอยากขอดูเรื่องการงานครับตอนนี้ฮะ
คะ อ่าถามว่ายังไงเอ่ย
ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในสิ่งที่กำลังจะทำคือตอนนี้ทำอยู่ฮะ
ค่ะ
ทำอยู่จะเป็น
เป็นโครงการที่เราตั้งไว้
อ่ะตอนนี้ผมถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับผม
อ่าค่ะ
จะจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ่าหยิบมาสามใบ
จะดังไหม
สามใบนะฮะ
จะดังไหม
ใช่
มือซ้ายมือขวา
เหรอ
ซ้ายมือซ้ายค่ะ
ครับมือซ้ายนะฮะ
จะได้นางเอกในเรื่องไหม
นึกถึงไว้นะคะนึกถึงไว้
ครับผม
ฮะ
หยิบใบแรกเลยนะ
อ่า
อันนี้เสือสมิง
เพราะให้เธอหลีบเรียงนี้เหรอ
หยกเลือดมังกรสามใบนะฮะ
อ่าอีกใบนึงค่ะ
นี่ครับ
อุ้ยแต่จะบอกว่าการแสดงสองเรื่องนี้
ตายแล้ว
ครับ
จะทำให้เราหมายถึงว่าเพราะว่าตอนที่สัมผัสได้คือมันพลิกอะค่ะเหมือนกับ
อืมฮึ
อืม
ว่าดังอะจะ
อ๋อ
โอ
บอกว่า
มี
จริงเหรอฮะ
จะเป็นที่รู้จัก้มาก
โอ้
โอ้
ย
ขึ้นเยอะ
ค่ะ
อ๋อฮะอ๋อ
เลย
เดี๋ยวนะมีออร่าเหรอ
แล้ว
ใช
คะ
ว่าอีกอีกอีกอย่าง
อืม
่
หนึ่งคือว่ามันเป็นการทำงานครั้งแรกของต่างค่ายครับ
มีออร่าเหรอ กับ
อ
อืม
กับเพาะกับื
อ๋อ
ม
พี่ธงชัยประสงค์สันติ
อ๋อคำพอด
แต่เรากีลับเรากลับที่จะแบบว่าเข้ากับเขาได้
ใช่ครับ
อ
อ๋อ
แล้วส่งเสืริมกัน
ม ค่ะ
อ๋อครับผม
ซึ่ง เราจะบอกว่านอกจากสองเรื่องนี้เราจะมีต่อด้วย
โอ
โอ้
สาธุสมพรปากครับมิสเจอร์ครับผม
ค่ะ
ต้องเกาะไว้แล้วนะคะเผื่อดังเดี๋ยวลืมเราเนาะ ต่อไปก็
เกาะแน่นแน่นแน่นหน่อยนะนะนะ
อ่ะ
เกี่ยวไหม
ค่ะอืม
หันมาฝั่งนี้บ้างก็ได้ค่ะ
โอเคครับฝั่งนี้มีอะไรครับผม
อ่าได้ อ่าอยากทราบเรื่องอะไรคะ
พี่เราเรื่องธุรกิจการงานเหมือนกันแล้วกัน
อือหือ
อ๋อนี่
ค่ะ
อ่าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่จะเป็นยังไงนะคะอ่าหยิบ
ธุรกิจใช่ค่ะ
ธุรกิจอะไร
ข้างล่างสามใบ
ธุรกิจอะไรครับ
ธุรกิจอะไร
เอ่อทำครีมค่ะ
อือหือ
ครีม
อ๋อ
แล้วก็ทำร้านเสื้อผ้าครีมหน้าขาวใส
อะไร
อือหืออีกใบหนึ่งค่ะ
สวย
ใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกใบหนึ่ง
อย่าก้มเยอะครับอย่าก้มเยอะครับ
จะมี
ทำไมคะ
อืม
ไม่ดี
คุณจะได้สุขภาพดี
เนี่ยจะบอกว่าถ้า
เฮ้ยทำไมมันดำอย่างนั้นอะ
ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะ
ครับผม
คือตอนนี้จากไพ่เห็นไหมคะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่านำออกให้ได้เยอะเหมือนว่ามันจะต้องมีธาตุหยางมีแสงสว่างแต่ว่าจากไพ่เนี่ยมีความเป็นหยินค่อนข้างสูง
อืม
ดังนั้นจะบอกได้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ขาดการโปรโมท
อืม อ๋
ขาด
อ๋อ
อ
การนำเสนอที่ที่แบบว่าจะทำให้คนรู้จักในวงกว้าง
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะมันจะค่อนข้างราบเรียบอืม
อืม
อืม
แล้วก็
ตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจากไพ่บอกเลยว่า คือจริงๆอ่ะมีคนที่คอยหนุนเรานะ คือช่วยเราอยู่เพียงแต่ว่าให้เราอ่ะไปหาเขาแล้วก็คือเขาเรียกว่าให้เขาเหมือนเผยแพร่ใช่ช่วยโฆษณาช่วยโปรโมทให้กับเราอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นไปไปได้แต่ว่าช่วงนี้พัก
อืม อื ม ช่วยให้ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ผ่อนหน่อยนะไม่ค่อยพักผ่อนเลยร่างกายค่อนข้าง
ทำงานเยอะค่ะ
ไม่ค่ะ
ทรุดโทรม
วันหยุดนางก็ไปต่างจังหวัด
ใช่
กลางคืนนางก็ไม่นอน
ไม่ไปต่างจังหวัดคือไปดูโรงงานครีมนะ
เออ
อ๋
เ
คะที่ปราจีนบุรี
อ
ออ
ค่ะ
อยู่ปาจีนเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็คือยังไม่ได้โปรโมทอะไรมากเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้น
อืม อ
อ่ากำลังจะแบื
อืม
ม
บคิดแพ็กเกจคือเวลาจะโปรโมทบางทีก็อยากให้มันดูดี
อ๋อ เอาทีเดียวไปเลยใช่
ค่ะ
ใช่ทีเดียวไปเลยอะไร
ไหมฮะ
อืม
อย่างนี้
คือต้องเตรียมนะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าคู่แข่งจะค่อนข้างเยอะด้วย
ค่ะ อื
ก็แง่แล้วทำครีม
ม
อืม
คู่แข่งก็เป็น
ใช่
ค่ะ
ล้าน
อื
<laughs> นั่น
ม
เออ
คือถ้าเกิดเราทำอะไรที่แบบว่าอย่างตอนเนี้ยอ่ะสิ่งที่ไพ่กำลังนำเสนอคือสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ครับผม
ลองปรับมันยังไม่ใช่
อืม ค่ะ
อ่าบอกเลยว่าตอนนี้ที่คิดอยู่ยังไม่ใช่
โอ้ อืม
คือจะต้องทำให้เหมือนกับว่าให้มันสีสันมากกว่านี้ให้มันเหมาะกับตัวเรามากกว่านี้
อ๋
โอ้
ถึงจะเป็นที่ต้องตา
อหมายถึง
คือถ้าตอนนี้ที่เรากำลังคิดอยู่อ่ะอ่ามันยังไม่ไม่โดนใช่รูปแบบที่เราทำ
หมายถึงรูปแบบผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้ต้องแบบอ๋
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกบอกว่าคือ
อ
อืม
เปลี่ยนแพคเกจจิ้งด้วยใช่ไหม
จะเปลี่ยนแพ็กเกจให้มันดูแบบอ่าสีนั่นแหละค่ะมีคนทัก
อืมใช่ ใช่ค่ะอือหือ
ครับผม พี่ปุ๋ยครับ
อืม
สนใจดูเรื่องอะไรไหมครับพี่ครับ
เดี๋ยวนะวันนี้เวลาน้อยเราจะให้โปรโมทมหกรรม
ครับพี่
ค่
เพราะว่า
<laughs> ตัดอย่างนี้เลยครับพี่ครับ
ะ
เพราะว่าจะมีวันที่สิบกับสิบเอ็ดสิงหา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
จะมีงานมหกรรมหมอดูซึ่ง
อ๋อ
ครับ
จะมีอ่ารวมศาสตร์แปลกอ่าหมอดูดังๆในประเทศไทยไปในวันนั้นร่วมห้าสิบท่านน่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
ในวันนั้นก็จะมีการทอล์กโชว์จากอาจารย์คาทาดิวจิตสัมผัสส่วนอาจารย์จะทอล์กโชว์ในเรื่องถอดรหัสแง่งามของความรักนะคะซึ่งเราจะพูดถึงในในเรื่องของการที่ตั้งแต่เรากำเนิดขึ้นมาจากคุณ
ครับ อ๋อ ครับ
อือหือ
แม่สิ่งนี้การเลี้ยงดูการที่เราได้ซึมซับความรู้สึกต่างๆมันจะเป็นผลระยะยาว
อืม
ส่งต่อไปถึงความรักเราในอนาคตได้
อ
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ของพี่ปุ๋ยก็จะมี
ื ม
อือฮึใช
กับอาจารย์แพทย์วันที่สิบเอ็ด นะคะ
่
อ๋อ
ค่ะ
ช่วงบ่ายที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนาก็จะเป็นแต่งหน้าสำหรับสาวราศีสิงห์
ใช่ค่ะอือฮึ
ซึ่งอาจารย์แพทย์จะแนะนำสาวราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อ
เพราะเป็นเดือนของวันแม่
อ๋อ
ื
ครับ
แล้วเรา
ม
ผม
ก็จะแต่งให้ดูเลยว่าราศีสิงห์ตัวจริงเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋
ค่ะอือ
อืม
ในวันที่ สิบ
อ
ฮึใช่
เอ็ดที่เซ็นทรัลแจ้ง
เซ็นทรัล
อ๋อเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
จะชอบชอบมาที่นี่ตรงที่ว่าพอมาช่างแต่งหน้าที่นี่จะค่อนข้างเขาเรียกว่ามีความละมุนละไมมีความละเอียดในการแต่งหน้าแล้ว
แจ้งวัฒนะนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แบบเราจะชอบ
คืออาชีพ
อ๋อ
<chuckles>
อาชีพหมอดูตอนนี้เนี่ยก็
อื ม
การแต่งหน้าก็มีส่วนเพราะว่าบางท่านเนี่ยมีศาสตร์ที่ดูเป็นเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นต้องแต่งหน้าให้แบบเข้ากับศาสตร์
อืม ให้เหมาะกับงานกับเข้า
อ่
อืม
กับตัวเองด้วย
าแล้ว
ที่เราจะทำนายด้วย
มันถึงจะรุ่งใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้แบบใส่ใจการแต่งหน้าเลย
ไม่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยเป็นคนแบบว่า
ไม่เลย
อ๋อ
ทำแบบว่าธรรมดามากอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
นี้แต่ว่าพอเข้ามาแล้วการแต่งหน้ามันทำมันเป็น first impression ที่ทำให้คนเชื่อถือเรา
ค่ะ อ
อืม
ค่ะ
ืมช่วยในเรื่องบุคลิกภาพ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นก็มีบูธ Mthai ซึ่งคุณจะรับโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
อ๋อ
สมัครเรียนแล้วดูหมอ
สมัครเรียน
อ
ฟรี
สุดยอดมากืเลย
อ่า
มนะคะที่เซ็นทรัล
นะครับ
ไปติดตามดูว่า
แจ้งวัฒนะนะคะ
ใช่ใช่
มีคอร์สไหนบ้างที่เรียนแล้วก็ดูหมอฟรีกี่ครั้ง
ค่ะ อ๋
ครับผมนะฮะวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะฮะ
อ ค่ะ
ไปดูไหม
น่าน่าสนใจเหมือนกันครับผม
ไปดูสักสามร้อยหมอไหม
โอ้ยหมอมิสไอเจอร์คนนี้ก็พอแล้วครับนะฮะวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงสามร้อยไหมคะ
นี้ขอบคุณ อะไรนะครับ
ถึงสามร้อยไหม
วันนั้นห้าสิบ
ห้าห้าสิบกว่าคนใช
ห้าสิบ
นะคะอย่าลืมนะคะที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะตั้งแต่สิบโมงจนถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ
่ ใช่
ใช่แล้ว
แล้วก็นะคะ ยี่สิบแปด นะคะพบกับพี่ปุ๋ยกับน้องจอยที่โรบินสันจังหวัดตรังนะคะ
อืม ใช่แล้วนะครับ
โรบินสันตรังนะคะ
นะครับใคร
แค่
อยากจะได้เสื้อนี่ต้องไปลงทะเบียน
นี่
ต้องทำยังไงคะ
ด้วย
ไปแสดงตัวไม่ต้องซื้ออะไรเลย
ครับผม
ค่ะไม่ต้องซื้ออะไรเลย
บอกว่าเป็นแฟนรายการ S Channel บอกโค้ดของวันนี้ไปเลยว่า
อ่า
สวยจบในหลอดเดียว
สวยจบในหลอด
สวยจบในหลอดเดียว
ไปถึงก็บอกเลย
เดียว
สวยจบในหลอดเดียว
ก็จะได้เสื้อไปเลยโอ้
ใช่แล้วนะครับบอกย้ำสถานที่อีกครั้งนะครับที่ลานกันตังพลาซ่านะครับชั้นหนึ่งโรบินสันตรังนะครับพบกับคุณจอยลินลีและพี่ปุ๋ยอย่างแน่นอนเลยนะครับชื่อร้านนะครับทวิกาโรบินสันตรังชั้นหนึ่งนะครับหรือว่าโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์
ง่ายๆนะคะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
สวยจบในหลอดเดียว
ใช่แล้ว
สวยจบในหลอดเดียว
แล้วก็ขอฝากนิดนึงสำหรับใคร
นะครับ
ค่ะ
ที่ต้องการที่จะดูดวงกับ Miss Angel ในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของทั้งการงานการเงินความสัมพันธ์เรื่องความรักอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ให้โทรมาได้ที่ดอกจันสามหกสอง
อืม
สามศูนย์สาม ซึ่งจะบอกก่อนว่าดอกจันนะคะจะโทรครั้งเดียว แล้วก็คือจะสามารถแบบต่อได้เลยเพราะบางคนจะกลัวในในเรื่องของดอกจันว่าแบบว่าจะแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
อ
นะคะหรือไม่
อ๋อ
ืม
ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง นะคะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมิสแองเจิลมากๆเลยนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณเช่น
ขอบคุณค
ับค่ะ
กันค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการของเราครับ
่ะ